Adivinen quién llegó. Michelle Masterboy y Leca el poeta. Chia.
Ella quiere más, yo le doy más. Muñequita linda, ven pa' acá. Si tú no vienes, yo voy pa' allá. Ella quiere que la haga sudar. Ella quiere
วันนี้เดี๋ยวผมมา remap 110 S3 ให้ดูนะครับ เป็นรถของผมเองนะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นผมจะอธิบายนะครับว่า 110 S3 มันจะ remap ได้เป็นบางกล่องนะครับ ผมลองหลายกล่องนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ แต่รถผมมันได้นะครับ รถผมมันรีได้ตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าผมตอนนั้นผมยังไม่ได้ remap นะครับ ผมให้พี่ชายอีกคนนึงรีให้นะครับ ตอนนี้เขาก็ไม่รีแล้วครับ เขารีเฉพาะรถใหญ่นะครับ รถยนต์นะครับ พอผมไปเรียน remap มาผมเลยลองมารีดูครับ มันก็รีได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะมา remap เดินหอบดูนะครับ ว่ามันจะหอบหรือไม่นะครับ ผมก็ได้เขียนไฟล์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดให้ดูนะครับ แล้วลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่ามันจะหอบหรือไม่หอบนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะหอบหรือไม่หอบครับ เดี๋ยวเราตัดไปดูตอนที่ผมอัดไฟล์เข้าเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการอัดไฟล์เริ่มอัดไฟล์แล้วนะครับ นี่ครับ อัดไฟล์ได้นะครับ ตัวนี้เป็น S3 แท้นะครับ กล่อง KWW 601 นะครับ มันได้บางกล่องนะครับ บางกล่องที่ผมไปรี เวลามันดูดข้อมูลเก่าออกนะครับ เวลาอัดมันจะขึ้น error นะครับ มันจะไม่อัดนะครับ แต่ว่ากล่องตัวนี้อัดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ว่าอัดเสร็จรถจะหอบหรือไม่หอบนะครับ เพราะว่าผมได้จูนเป็นจูนหอบมานะครับ ผมก็ยังไม่เคยจูนนะครับ หอบแล้วผมก็ปลดรอบไปที่ 10,600 รอบนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนอัดเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้ก็อัดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ รถก็เดินหอบครับเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ดูนะครับว่ารอบเป็นยังไงครับครับ รอบก็ตัดประมาณ 1,600 รอบนะครับ บวกเดินหอบนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้